ปล่อยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ มื้อนี้มาในแนวทาง เดี๋ยวเด้อ ของเซียนดื้อด้านก่อนเลยนะคะ ของเซียนดื้อด้านนี่ ที่จริงเพิ่นส่งมาให้ฉบาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าบ่ทันละมีเวลาลง เอาเป็นว่าลงวันนี้เนาะ วันนี้วันที่ 2 เด้อนะคะ วันที่ 2 ช่วงตอนนี้ 4 โมงแลงค่ะ ตอนแรกว่าสิไปส่งงานนะคะ ฉบามาแวะให้พ่อน้องภูผาส่งลงห้องเลยนะคะ บ่ไปต่อนะคะ คนมักเลขก็รอเด้อ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ฉบาก็เลยให้เพิ่นมาส่งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะถ่ายคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ ถ้าไปต่อนี่ฉบาสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ วันนี้มาในคลิปแนวทางเลขดับล่างก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ดับล่างก่อน ก่อนเฮาจะไปซื้อนะคะ หยิบจับนะคะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ดูชุดเลขดับด้วยนะคะ เพราะว่าของเพิ่นนี่ยังดับจริงดับแม่นดับอยู่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ถือว่าแนวทางน่าติดตามนะคะ ติดตามกันต่อ จะเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ รอบที่แล้วนะคะ ดับ 10 กับหน่วยนะคะ ดับ 10 หน่วยนี่คือดับ 0 ดับ 0 แล้วก็อันนี้คือดับตัวตรง ดับตัวตรง ตัวกลับสามารถออกได้นะคะเนาะ ออก 61 เนาะ ถือว่าดับผ่านเด้อ ดับ 10 คู่มหัศจรรย์พร้อมดับ 1 ตัว 10 หน่วยไม่มาแน่นอนนะคะ อ่ะ กองฉลากบ่มีเลขดับดอก แต่ว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อประหยัดต้นทุนนะคะ ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบ ผู้บ่ชื่นบ่ชอบก็บ่ต้องเบิ่งนะคะ บ่ต้องมาคอมเมนต์ดราม่าเนาะ ตามนี้ละนะคะ อ่ะ นะคะ ได้ปล่อยคลิปไปแล้วเนาะ หลังจากรัฐบาลไทยประกาศผลไปแล้ว วันที่ 2 ฉบาปล่อยลงไปให้แล้ว คือซอง 50,000 กับซอง 60,000 นะคะ ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเพิ่นได้มาก่อนนะคะ ฉบาได้มาก่อนก็ปล่อยให้ก่อน บ่มีกัก สำนักใดมาก่อนลงก่อนนะคะ สำนักใดตามมาลงทีหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ปล่อยแบบไม่มีกัก อ่ะ มาเอาเลขดับไปประหยัดต้นทุน ก่อนสิไปซื้อลอตเตอรี่ เพราะว่าของเพิ่นเป็นดับล่าง ก่อนเฮาสิไปหาสองตัวลอตเตอรี่นะ เอาเลขดับไปตัดออก รอบที่แล้ว 0 นี่ดับขาดเลย 0 ไม่มาล่าง ดับอยู่ดับจริงเนาะ 0 บ่มีล่าง เอารอบนี้ดับ 10 หน่วย ดับตัวเดียวสิดับหยัง รอบที่แล้ว 0 บ่มีล่าง บ่มาล่างเลย เดี๋ยวฉบาเปิดไลน์แป๊บหนึ่งเด้อ โอเค <coughs> นะคะ อ่ะ เพิ่นก็บอกอยู่นะคะเนาะ ดับทุกหลักไปตรงของใครนะคะ กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ว่าซั่นเพิ่นว่า ทุกอย่างเฮ็ดไปตามสูตรนะคะเนาะ อ่ะ บอกง่ายๆ คืองวดที่แล้วเพิ่นดับศูนย์ มันไปตรงศูนย์นี่ ติดล่างของหลายท่าน ถ้าเฮามั่นใจเนาะ หลายๆ เซียนที่เขามาเบิ่งนะคะ ก็อย่าคอมเมนต์ดราม่ากัน ถ้ามั่นใจว่าเลขเจ้าของสิมา เลขเจ้าของสิถืก ซื้อได้เลยนะคะ บ่ได้ห้ามเด้อนะคะ ถามว่าเลขดับมีพลาดบ่ ไม่ว่าจะเลขดับหรือเลขเด่น มีเข้ามีหลุดกันได้เบิดทุกสำนักหั้นละนะคะ อันนี้คือความเป็นจริงนะคะ บอกกันแบบตรงๆ เลยเนาะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อันนี้เป็นล่างอย่างเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับแนวทางเลขเงินล้านนะคะ รอบที่แล้วแตก 61 นะคะ อดใจรอค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ไปเทื่อละสำนัก ตอนนี้สำนักใดเพิ่นส่งมาให้ฉบาฟ้าวลงเลย ย้านทุกคนบ่ได้เงิน ย้านทุกคนบ่หมาน เดี๋ยวเลขมันสิอั้นก่อน เลขเงินล้านรอบที่แล้วนะคะ ของปู่โคราชแตก 61 เนาะ รอติดตามกัน ดับ 10 กับหน่วยล่าง ตอนแรกฉบาเขียนว่าดับทุกหลัก เพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์ว่า อีหยังคือดับทุกหลักฉบานะคะ มันก็คือเว้าง่ายๆ มันดับขาดทั้ง 10 ทั้งหน่วยนั่นล่ะ บ่มาเนาะ เอา เว้าง่ายๆ ก็คือ ดับ 8 8 ยังไงก็ไม่มีล่างนะคะเนาะ ค่ะ ผู้ใดบ่มั่นใจในเลขดับ มั่นใจว่า 8 สิมาซื้อได้เลยค่ะ บ่ว่ากัน แล้วก็ดับตัวตรงบัดนี้ ดับตัวตรง เพิ่นส่งมาให้ฉบา สิเว้าว่าฉบาเว้าเอาเด้ เพิ่นส่งมาให้ฉบาเห็นบ่ ส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวาน 5 โมงแลง หลังรัฐบาลไทยประกาศผลได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะคะ เพิ่นส่งมาให้เลย งดดราม่าเด้อว่าเลขเพิ่นคือของสำนักนั้นคือของสำนักนี้ มันอาจสิมีชนกัน หรือว่าอาจสิคิดค้นได้สูตรเดียวกัน หรือว่าบางงวดมันก็มีชนกันกับดับของสำนักอื่นก็มีนะคะ ก็งดดราม่าเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลายดอก เพิ่นให้มาแล้วก็เอาไปโลด บ่ต้องมาสนใจดอกว่าเลขสิได้มาแบบใดจั่งใดเนาะค่ะ เพราะแต่ว่ามันดับอยู่ เฮาประหยัดต้นทุนได้ ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ 52 41 แล้วก็ 63 เพิ่นเขียนมาว่า ดับตัวตรงได้ตัวเก่า อย่าคิดซื้อ ดับทุกหลักไปตรงของใคร กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะคะ ทุกคนตามนี้แล้วเด้อ เห็นว่าเพิ่นเขียนมานะ ดับทุกหลักคือ 8 เด้อ นะคะเนาะ อ่ะ ดับทุกหลักคือ 8 แคปหน้าจอไว้ มื้อนี้วันที่ 2 ลงวันที่ 2 ลงวันที่ 2 ธันวา แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานเนี่ย ฉบาบ่ได้ถ่ายทำ เมื่อวานฉบาอยู่ทะเลค่ำแล้ว ฉบาก็เลยบ่ถ่ายสรุปคลิปให้เบิ่งซื่อๆ เมื่อวานนี่ อ่ะ พิจารณาดู ถูกใจหรือไม่นะคะ ถ้ามีโตที่ใดที่ถูกใจอยู่ในนี่ โอ้ย มักแฮงเด้ ฉบามักคักนี่ มัก 63 96 ก็ซื้อได้เลยบ่ว่ากันนะคะ แต่ว่าอันนี้ของเพิ่นมันดับ สูตรของเพิ่นมันดับนะคะ เลขแม่เลขพ่อนะคะ เลขแม่ FC เลขพ่อ FC นี่นะคะ ได้ 8 8 จั่งใดก็มาดอก ฉบามันดับบ่อยู่ดอก ก็ซื้อได้นะคะ บ่ว่ากันเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตามสูตรของเพิ่นนั่นล่ะนะคะ ผิดถูกเราไม่รู้นะคะ มันเป็นการคำนวณ เป็นการคาดคะเนล่วงหน้าเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สุดท้ายนี้ขอกราบลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า ให้ทุกคนโชคดี มั่นหมาน ร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ